สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่หัดถักโครเชต์กับหยกวันแรกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะคะ ของการเริ่มต้นหัดถักโครเชต์หรือการหัดถักไหมพรมนะคะสำหรับมือใหม่หัดถักเลยค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะหยกจะพูดถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการถักโครเชต์ขนาดต่างๆของไหมพรม และหยกจะแนะนำขนาดของเข็มโครเชต์สำหรับมือใหม่หัดถักด้วยนะคะ และที่ทุกคนได้เห็นอยู่นี้เป็นอุปกรณ์ที่หยกใช้ในการถักโครเชต์หรือถักไหมพรมค่ะ ซึ่งตอนแรก เริ่มต้นถักครั้งแรกไม่ได้มาพร้อมกันเป็นเซตแบบนี้นะ เกิดจากการค่อยๆสะสมมาทีละชิ้นค่ะ อุปกรณ์หลักๆสำหรับมือใหม่หัดถักโครเชต์ทุกคนต้องมีนะคะ แน่นอนล่ะค่ะว่าต้องเป็นเข็มโครเชต์นะคะ ไหมพรมค่ะ กรรไกร เข็มเย็บผ้าหรือเข็มเก็บชิ้นงาน แล้วก็ตลับเมตรนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของอุปกรณ์หลักๆที่มือใหม่หัดถักทุกคนต้องมีนะคะหยกขอพูดถึงในส่วนของกรรไกรก่อนค่ะหยกแนะนำให้ใช้กรรไกรเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ใช้งานง่ายถนัดมือค่ะ ตัวนี้นะคะ หรือจะเป็นไซส์เล็กแบบนี้ก็ได้ แต่หยกไม่แนะนำกรรไกรไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ ใหญ่ไปค่ะ ไม่เหมาะกับการถักไหมพรมนะคะ ในส่วนของเข็มเก็บชิ้นงานหรือเข็มเย็บผ้าเช่นเดียวกันค่ะ เราควรมีไว้เพราะว่าเวลาเราทำงานเสร็จแล้วค่ะ เขาก็จะมีการเก็บชิ้นงานนะคะ เก็บปลายไหม ก็แนะนำที่ไซส์ประมาณนี้นะคะ สำหรับผู้เริ่มต้นก็ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะคะ แล้วก็ตลับเมตรนะคะ เป็นสิ่งที่ควรมีค่ะ เดี๋ยวจะพูดถึงเข็มโครเชต์นะคะ ที่เราพูดถึงกันนะคะ ขนาดของเข็มโครเชต์หมายความว่าคำว่าขนาดนะคะ เราพูดถึงขนาดของหัวเข็มนะคะ ซึ่งจะมี ความเล็กความใหญ่ที่แตกต่างกันนะคะ อย่างที่หยกถืออยู่เนี้ยค่ะ ก็จะเป็นขนาด 2.5 มิลลิเมตรนะ 2.5 มิลลิเมตร เล็กกว่านี้ก็มีนะคะ แล้วก็ใหญ่ไล่ลำดับขึ้นไปอะค่ะ ก็จะเป็น 2.5 3 3.5 4 4.5 5 ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงใหญ่สุดหยกไม่แน่ใจว่ามันมีใหญ่ที่กี่เซน แต่เท่าที่หยกมีนะคะ ก็คือ 10 มิลลิเมตร หรือว่าประมาณ 1 เซนนะคะ โดยที่เข็มโครเชต์อะค่ะ จะมีทั้งแบบที่เป็นหัวควัก ด้านเดียวแบบนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นหัวควักด้านเดียวนะคะ กับที่มีหัวควัก2ด้านนะคะ ที่มี2ด้านก็คือเขาจะมีเบอร์2เบอร์อยู่ด้วยกัน เบอร์เล็กฝั่งหนึ่ง เบอร์ใหญ่ฝั่งหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นค่ะ แล้วก็จะมีแบบที่มีปลอกพลาสติกหุ้มกับไม่มีปลอกพลาสติกหุ้มนะคะ โดยเริ่มต้นนะคะ ตอนหยกหัดครั้งแรกหยกเริ่มจากเข็มที่ไม่มีปลอกพลาสติกหุ้มนะคะ แล้วก็มีความสงสัยก็เลยลองซื้อแบบมีปลอกพลาสติกหุ้มมาดู ก็ไม่ถนัดมือเท่าไหร่ อันนี้ต้องแล้วแต่ ผู้ใช้เลยนะคะ ว่าต้องลองหัดถักดูลองซื้อมาใช้ดูก่อนก็ได้นะคะ ว่าเราถนัดแบบไหนนะคะ โดยที่มีปลอกพลาสติกหุ้มกับไม่มีปลอกไม่มีผลต่อการถักชิ้นงานนะคะ หรือว่าจะมี2หัวหรือหัวเดียวหัวเข็มควักหัวเดียวหรือ2หัวค่ะ ตัวนี้ก็จะไม่มีผลต่อการถักชิ้นงานนะคะ ที่จะมีผลต่อการถักชิ้นงานก็คือขนาดของหัวเข็ม กับไหมพรมที่เราจะใช้นะคะ ถ้าเกิดเราอยากได้ชิ้นงานชิ้นเล็กก็เราจะใช้เข็มเล็ก ถ้าเราอยากได้ชิ้นงานที่ใหญ่ ไหมพรมใหญ่เราก็จะใช้เข็มโครเชต์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ไหมพรมก็เช่นเดียวกันค่ะ มีขนาดตั้งแต่ไหมเส้นเล็กนะคะ ไหมกลางๆ ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย มีความฟู หรือว่าจะเป็นแบบเป็นเชือกเลย หรือจะเป็นแบบนี่ไหมนุ่มแบบนี้ไหมใหญ่เลยนะคะ ใหญ่แบบนี้ก็มีนะคะ มีความฟูแบบนี้นะคะ เส้นเล็กฟูแบบนี้ก็มีนะคะ โดยในคลิปของการหัดถักโครเชต์กับหยกอันนี้นะคะ หยกจะแนะนำให้ใช้เป็นไหมคัตตอนนะคะ ไหมคัตตอนก็คือ มันจะมีความเป็นเส้นเล็กแต่ไม่เล็กมากนะคะ มีความแน่นของเส้นไหมแล้วก็มีความนุ่ม แน่นแต่นุ่มนะคะ ถ้าเป็นที่ไทยเขาจะเรียกกันกี่พายนะ หยกไม่แน่ใจเพราะว่าอันนี้เป็นไหมพรมของที่หยกอยู่นะคะ ก็คือที่ตุรกีนะ เดี๋ยวหยกขออนุญาตฉีกให้ดูนะคะ น่าจะสัก4พายหยกคิดว่า4พายนะคะ 4พายหมายความว่าเขาจะมี เส้นด้ายแบบนี้ค่ะ พันกันอยู่4เส้นนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็น4พายนะคะ แบบนี้ อย่างนี้เรียก4พายนะคะ ซึ่งในคลิปหลังจากนี้เป็นต้นไปอะค่ะหยกจะแนะนำให้ใช้เป็นไหมคัตตอนนะคะ เพราะว่าเขาอย่างที่หยกบอกไปค่ะ เขาจะมีความเป็นเส้นเล็กแต่ไม่เล็กมากนะคะ เหนียวแต่ว่านุ่ม เวลาเราถักควักเข็มอะค่ะ เข็มเขาจะไหมพรมเขาจะไม่แตกออกง่ายนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ไหมไซส์นี้ที่หยกแนะนำนะคะ เข็มโครเชต์ที่หยกแนะนำนะคะ หยกจะแนะนำที่ 3.5 ค่ะ 3.5 มิลลิเมตร หรือว่า 4 มิลลิเมตรได้นะคะ หัวเข็มเขาจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ 3.5 มิลลิเมตรกับ 4 มิลลิเมตรไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ จับได้ถนัดมือ ถามว่าใช้เล็กกว่านี้ได้ไหม หรือใหญ่กว่านี้ได้ไหมได้นะคะ เล็กกว่านี้ก็จะอยู่ที่ 3 มิลลิเมตรหรือว่า 2.5 มิลลิเมตร แต่สำหรับมือใหม่หยกคิดว่า 3.5 กำลังดีค่ะ จับถนัดมือด้วยนะคะ แล้วก็เหมาะกับไหมพรมเส้นเล็ก ที่เรากำลังจะ เริ่มต้นการเรียนรู้ในลำดับต่อไปนะคะ อันนี้ แล้วก็ขอพูดเสริมในเรื่องของไหมพรมอะค่ะที่เริ่มหัดถักตรงนี้ที่เป็นไหมคัตตอนอันนี้ค่ะ เพราะว่าไหมคัตตอนตัวนี้ค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้กันทั่วไปหลากหลายกับการถักชิ้นงานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ ถักตุ๊กตานะคะ อย่างชุดตุ๊กตานี้ก็มาจากไหมคัตตอนนะคะ ถัก อุปกรณ์ พวกกระเป๋าหมวก เสื้อต่างๆก็มาจาก ไหมคัตตอนนะคะ ไหมพรมคัตตอน เราจะได้ฝึกถนัดมือตั้งแต่ที่เขานิยมใช้กันไปตั้งแต่แรกเลยนะคะ สำหรับในคลิปนี้หยกขออนุญาตแนะนำเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะคะ ในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการหัดถักโครเชต์ครั้งแรกนะคะ คลิปถัดไปค่ะอย่างที่หยกบอก เดี๋ยวจะมาเริ่มต้นของการ จับเข็มโครเชต์ยังไง จับไหมพรมยังไงนะคะ เริ่มต้นขึ้นโซ่กัน แล้วก็คลิปถัดๆไปหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการ ถักตามสัญลักษณ์พื้นฐานของโครเชต์นะคะ แล้วก็การอ่านแพทเทิร์นนะคะ แล้วพบกันใหม่ที่คลิปถัดไปค่ะ
กดติดตามช่องของหยกไว้นะคะ Crochet by Ramon ค่ะ